มีธรรมะ สั้นๆที่เป็นประโยชน์นะ ที่จะนำมาบอกกล่าวกันในช่วงนี้นะเป็นสิ่งที่พระศาสดาตรัส ไว้นะ ว่า มันมีภัย นะ ที่พ่อแม่ลูกนะ ก็ช่วยกันไม่ได้นะมันเป็นอย่างไรนะ จะได้ติดตามนะความจริงกันนะ พระองค์ตรัส นะถ้าผู้ผู้ไม่ได้สดับในคำของพระองค์เนี่ย นะ จะกล่าวว่ามันมีภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ นะบาลีเรียกว่าอมาตาภูติกภัย นะมีอยู่สามประการ ก็คือประการที่หนึ่งคือ เหตุเกิดด้วยไฟ นะเวลาไฟไหม้ปรากฏเนี่ย นะมารดา ก็ช่วยบุตรไม่ได้ บุตรก็ช่วยมารดาไม่ได้นะนี่คือประการที่หนึ่งนะ ประการที่สองก็คือ เมื่อเกิดน้ำท่วม นะพัดพามาทั้งหมู่บ้านเนี่ยทั้งนครทั้งนิคมต่างๆเนี่ยสมัยนั้น มารดาก็ช่วยบุตรไม่ได้ บุตรก็ช่วยมารดาไม่ได้ นะนี่คือนี่คือภัยประการที่สอง นะ ส่วนภัยประการที่สามก็คือเมื่อมีโจรนะมาปล้น จี้มาปล้นฆ่า นะ ทำให้ต้องพากันหนีกระจัดกระจายเนี่ยเมื่อภัยอย่างนี้เกิดขึ้นนะ มารดาก็ช่วยบุตรไม่ได้ บุตรก็ช่วยมารดาไม่ได้ นะ นี่แหละคือถ้าผู้ไม่ได้สดับนะจะกล่าวว่าภัยทั้งสามประการอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยเหลือกันได้ นะ แต่สำหรับ นะผู้ที่ได้สดับ นะผู้ที่ได้สดับ นะ จะเข้าใจว่า นะ ไฟ นะที่เกิดขึ้น นะน้ำท่วม ที่เกิดขึ้น โจรขบฏที่เกิดขึ้นนะสามประการเนี้ย บางคราว นะ มารดา ก็ช่วยบุตรได้ และบุตร ก็ช่วยมารดาได้ นะ ดังนั้น ความแตกต่างระหว่าง ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็จะกล่าวว่าภัยทั้งสามเนี้ย ใครก็ช่วยกันไม่ได้ นะแต่ผู้ได้สดับ นะ ก็จะเข้าใจว่าในบางครั้งบางคราวเนี่ย มารดาช่วยบุตรได้ บุตรก็จะช่วยมารดาได้ นะนั่นคือเป็นการเข้าใจระหว่างผู้ได้ผู้ที่ได้สดับ และผู้ไม่ได้สดับ นะ แต่พระองค์ตรัสว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันมีภัยอยู่สามประการ ที่มารดาและบุตร ช่วยกันไม่ได้จริงๆมันคืออะไร นะพระองค์ตรัสว่าภัยอันเกิดจากความแก่ ภัยอันเกิดจากความเจ็บ และภัยอันเกิดจากความตาย เนี่ยอย่างเช่น ความแก่ มารดา จะแก่แทนลูกไม่ได้ ลูกจะแก่แทน มารดาไม่ได้ ในเรื่องของความเจ็บ มารดาจะเจ็บแทนลูกไม่ได้ ลูกจะเจ็บแทนมารดาไม่ได้ ในเรื่องความตาย มารดาจะตายแทนลูกไม่ได้ ลูกจะตายแทนมารดาไม่ได้นะ เมื่อความแก่ปรากฏ ก็เป็นของ ของใครของคนนั้น เมื่อความเจ็บปรากฏ ก็เป็นของใครของคนนั้นและเมื่อความตายปรากฏ ก็เป็นของใครของคนนั้น อย่างนี้ไม่มีใครช่วยเหลือกันได้นะ พระองค์ก็ได้ตรัส ต่อไปว่า นะ แม้ภัยนี้มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ก็จริงแต่หนทางยังมี นะปฏิปทามี เป็นไปเพื่อลด เลิกละและก้าวพ้นเสียซึ่งภัยทั้งสาม ประการนี้ นะไม่ว่าจะเป็น ช่วยเหลือกันได้ หรือช่วยเหลือกันไม่ได้ก็ตาม นะหนทางหรือปฏิปทานั้นคืออะไร พระองค์ก็ตรัสคือ อริยะอัฏฐังคิกมรรค นะก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่สัมมาทิฏฐินะคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ นะคือการคิดชอบสัมมาวาจา คือการพูดที่ชอบสัมมากัมมันตะนะคือการกระทำที่ชอบ สัมมาชีวะคือการเลี้ยงชีพที่ชอบนะสัมมาวายามะคือความเพียรที่ชอบ สัมมาสติ ก็คือการระลึกที่ชอบและก็สัมมาสมาธิคือการที่จิตตั้งมั่นที่ชอบนี่แหละหนทางเหล่านี้เป็นเพื่อเลิกละก้าวล่วงเสียซึ่งภัย ทั้งที่เป็นช่วยเหลือกันได้และช่วยเหลือ กันไม่ได้นะอย่างละสามอย่างเหล่านั้นนะ นี่คือพระสูตรสั้นๆ ที่นำมาฝากกันในเรื่องภัยทั้งสามประการที่พ่อแม่ ที่พ่อแม่ลูกนะหรือว่าแม่กับลูกนะหรือพ่อกับลูกเนี่ยช่วยเหลือกันไม่ได้ แต่มีหนทางที่จะ ก้าวล่วงพ้นเสียซึ่งภัยทั้งสามนั้นนะ ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆ ที่มีประโยชน์นะในลำดับต่อไปนะ และที่สำคัญนะหลังจากฟังแล้วเนี่ยขอให้กดติดตามด้วยครับ